สวัสดีค่ะ เรื่องน่ารู้กับครูพัชชานะคะ ครูพชรกมลเต็มใจ โรงเรียนวัดธรรมาภิรตาราม สำนักงานเขตดุสิต กรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้เสนอบทเรียนเรื่องความสำคัญของศาสนาค่ะ ก่อนเข้าสู่บทเรียนนะคะ ครูพัชชาขอนำเสนอเพลงเพราะๆจาก YouTube 1 เพลงนะคะ พร้อมแล้วนะคะ ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
พุทธคริสต์ซิกอิสลามพราหมณ์ฮินดู ศาสนาอยู่คู่ประเทศไทย ไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนๆอยู่ทั่วไปในถิ่นขวานทอง ทุกศาสนาสั่งสอนให้คนดี สาวกมีทั่วไปทั้งพ้อง หลักธรรมเป็นเครื่องยึดครอง จิตใจต้องมีสติครบครัน หลักธรรมสร้างความหวังกำลังใจ สอนคนให้รักกันและกัน ลดโลภโกรธหลงมุ่งมั่น เป็นประกันสืบสานไทยเอ่ย
ขอบคุณเพลงเพราะๆจากคุณณัฐิยาสิริสวัสดิ์นะคะ สำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะ เป็นบทเรียนของชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ข้อ 1 อธิบายความสำคัญของศาสนา ข้อ 2 เห็นคุณค่าและความสำคัญของศาสนาค่ะ ก่อนเข้าสู่บทเรียนนะคะ เราพบกับคำถามน่ารู้กับครูพัชชาสัก2คำถามนะคะ คำถามที่ 1 เพราะเหตุใดจึงกล่าวว่าพระพุทธศาสนาเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติใด เพราะเหตุใดจึงกล่าวว่าพระพุทธศาสนาเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติไทย ต่อไปคำถามที่2นะคะ พระพุทธศาสนามีความสำคัญต่อสังคมไทยอย่างไร พระพุทธศาสนามีความสำคัญต่อสังคมไทยอย่างไร เตรียมคำตอบเอาไว้นะคะ วันนี้นะคะ คุณครูจะมาพูดถึงเรื่องความสำคัญของศาสนา ซึ่งศาสนาทุกศาสนามีความสำคัญดังนี้ค่ะ ข้อ 1 เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ข้อ 2 เป็นศูนย์รวมของการทำความดี และข้อ 3 เป็นแหล่งทำกิจกรรมทางสังคมค่ะ นักเรียนไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทบทวนให้ทีละข้อค่ะ พร้อมแล้ว ตามครูพัชชามาเลยค่ะ สำหรับข้อที่ 1 เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ศาสนาพุทธสอนให้ทุกคนเป็นคนดี และมีหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าไว้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ เมื่อทุกคนมีศาสนาในจิตใจแล้ว เราก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ และข้อ 2 นะคะ เป็นศูนย์รวมของการทำความดี ศาสนาพุทธสอนให้เราทำความดีทั้งกาย วาจา และใจ กายปฏิบัติดี วาจาพูดจาสุภาพ ใจคิดดี เมื่อเราทำสิ่งเหล่านี้แล้ว เราก็จะเรียกว่าเป็นคนดีนั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ 3 เป็นแหล่งทำกิจกรรมทางสังคม ภาพแรกนะคะ นักเรียนดูแล้ว คือภาพอะไรคะ เป็นภาพการตักบาตรเทโวโรหณะ ภาพนี้นะคะนำมาจากจังหวัดอุทัยธานีค่ะ และภาพที่2นะคะ เป็นภาพพิธีรับบัว หรือพิธีโยนบัว อยู่ที่อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการค่ะ และภาพที่3นี้นะคะ เป็นภาพการแห่ผ้าขึ้นพระธาตุ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ และวันนี้นะคะ ครูขอนำหลักธรรม ที่เราสามารถปฏิบัติได้ง่ายๆของศาสนาพุทธ โดยภาพนี้คุณครูนำมาจากห้องสื่อครูบาสค่ะ เบญจศีลหรือศีลห้านั่นเอง เพราะเบญจแปลว่าห้า เบญจศีลจึงหมายถึง ข้อควรละเว้น 5 ประการ ประการที่ 1 เว้นจากการฆ่าสัตว์ ประการที่ 2 เว้นจากการลักทรัพย์ ประการที่ 3 เว้นจากการประพฤติผิดในกาม ประการที่ 4 เว้นจากการพูดเท็จ และประการที่ 5 เว้นจากการดื่มสุราและสารเสพติดต่างๆ นักเรียนคะ เรามาพักกันด้วยการฟังเพลงเพราะๆอีกสักเพลงนะคะ พร้อมแล้ว ตามครูพัชชาไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
การเป็นเด็กดีใครใครก็ทำได้ ทำได้ง่ายๆแค่ปฏิบัติตามศีลห้า ข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่แกล้งสัตว์ ข้อสองอย่าริเป็นโจรอย่าไปขโมย ข้อสามไม่แย่งคนรักจากคนอื่น ข้อสี่เด็กดีไม่พูดโกหก ข้อห้าออกห่างจากสิ่งมึนเมา อย่าลืมไปท่องจำ เด็กดีต้องไม่ทำผิดศีลห้า ข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่แกล้งสัตว์ ข้อสองอย่าริเป็นโจรอย่าไปขโมย ข้อสามไม่แย่งคนรักจากคนอื่น ข้อสี่เด็กดีไม่พูดโกหก ข้อห้าออกห่างจากสิ่งมึนเมา อย่าลืมไปท่องจำ เด็กดีต้องไม่ทำผิดศีลห้า ข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่แกล้งสัตว์ ข้อสองอย่าริเป็นโจรอย่าไปขโมย ข้อสามไม่แย่งคนรักจากคนอื่น ข้อสี่เด็กดีไม่พูดโกหก ข้อห้าออกห่างจากสิ่งมึนเมา
เพลงเพราะไหมคะ และหลักธรรมข้อที่ 2 ที่ครูพัชชาค้นมาฝากนักเรียนนะคะ ก็คือเรื่องของอริยสัจสี่ความจริงอันประเสริฐ เป็นหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าค้นพบเป็นหลักธรรมแรกเลยนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วย 1. ทุกข์ แปลว่าความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ นั่นคือปัญหานั่นเอง ข้อ 2 สมุทัย แปลว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาต่างๆ ข้อ 3 นิโรธ แปลว่าความดับทุกข์ เราจะต้องคิดว่าความทุกข์เกิดจากอะไร มีสาเหตุอะไร และเราจะดับทุกข์อย่างไร และข้อสุดท้ายข้อ 4 คือมรรค มรรคหมายถึงข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ เมื่อเรารู้แล้วว่าความทุกข์คืออะไร เราก็ปฏิบัติตามสิ่งที่เราคิดได้ เห็นไหมล่ะคะ คำสอนของศาสนาพุทธ หรือคำสอนของทุกๆศาสนาไม่ยากเลยใช่ไหมคะ และถ้าเราปฏิบัติได้ เราก็จะมีความสุขค่ะ เอาละค่ะ มาถึงคำถามข้อที่1นะคะ ที่ครูพัชชาฝากไว้ตั้งแต่ต้นชั่วโมงนะคะ เพราะเหตุใดจึงกล่าวว่าพระพุทธศาสนาเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติไทย นักเรียนเตรียมคำตอบกันไว้แล้วนะคะ ไปดูคำตอบพร้อมกันเลยค่ะ เพราะว่าทั้งวัฒนธรรม ประเพณี และวิถีชีวิตของคนไทย ล้วนเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาทั้งสิ้นเลยนะคะ ต่อไปคำถามที่2ค่ะ พระพุทธศาสนามีความสำคัญต่อสังคมไทยอย่างไร พร้อมไหมคะ ไปดูคำตอบพร้อมกันเลยค่ะ พระพุทธศาสนาเป็นมรดกทางวัฒนธรรม และเป็นหลักในการพัฒนาชาติไทยนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะ ครูพัชชาต้องขอบคุณ ข้อมูลต่างๆที่อยู่ในคลิปการสอนในวันนี้ เริ่มจากห้องสื่อครูบาส ขอบคุณห้องแบ่งปันสื่อการสอน ขอบคุณโมจิป๊อป ขอบคุณ www.google.com และขอบคุณเพลงเพราะๆจาก www.youtube.com นะคะ ถ้าเด็กๆสนใจเด็กๆสามารถเข้าไปหาความรู้ได้ทั้ง Google และ YouTube เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูพัชชาต้อง แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ